ใครบ้างล่ะที่ควรจะมาศึกษาหรือพิจารณานวัตกรรมวัฒนชีวา
อือฮึ อือฮึ
อาจารย์ก็ตอบสักประมาณ40นาทีเลยนะคะ <laughs> โดยสรุปค่ะ
<laughs> เอาใจทุกกลุ่มเอาใจทุกกลุ่ม
เพศหญิงหรือเพศชายคุณก็มีความเสื่อมอยู่แล้วมาได้เลยนะคะเพียงแต่ว่าตั้งแต่แรกเกิดถึงอายุ18ไม่เกี่ยวยังไม่ควรใช้อันนี้เป็นกติกาเลยนะคะอย.
อือฮะ ค่ะ ค่ะ
บอกว่าไม่ต้องใช้อาหารเสริมร่างกายอยู่ในช่วงเติบโตแต่หลังจากนั้นเนี่ยอายุ18เป็นต้นไปคุณมีสิทธิ์ที่จะพิจารณาให้นวัตกรรมวัฒนชีวาไปช่วยดูแลสุขภาพพิจารณาเป็น6กลุ่มค่ะกลุ่มแรกคือยังแข็งแรงดีกลุ่มที่2คือมีโรคนิดหน่อยจริงๆก็คือ
อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ
NCD มีอาการนิดหน่อยดูภายนอกเหมือนแข็งแรงแต่เอาเข้าจริงเจาะเลือดมาก็สะดุ้งโหยงเล็กๆนะคะกลุ่มที่3คือกลุ่มวัยทองกลุ่มที่4คือมี NCD นิดหน่อยแต่เป็นผู้สูงวัยกลุ่มที่5คือกลุ่มที่ไม่รู้แหละว่าอายุเท่าไหร่แต่มีปัญหาสุขภาพเยอะทีเดียว
ค่ะ
และสุดท้ายคือกลุ่มที่ผ่านกระบวนการในการรักษามะเร็งจบคอร์สแล้วแน่นอนว่ามะเร็งอาจจะดีขึ้นนะคะแต่เซลล์ของคุณเสื่อมแน่ๆนวัตกรรมวัฒนชีวาเป็นคำตอบสำหรับ6กลุ่มค่ะ
ค่ะนะคะ อันนี้ก็ทุกคนมาชมย้อนหลังได้นะคะ หรือส่งต่อให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ ที่สนใจอยากจะใช้วัฒนชีวา ก็จะได้ลำดับเรื่องราวของตัวเองสักนิดหนึ่งก่อนใช้ แล้วก็จะได้ประสิทธิภาพสูงสุดเลย ที่สำคัญเลยอย่าลืมนะคะ ทุกคนต้องมีพฤติกรรมที่ดีควบคู่กันไปด้วยนะคะ กับการใช้วัฒนชีวา
ค่ะ
มีปัญหาอะไรสงสัยก็สแกน QR code ตรงนี้เข้ามารวมกลุ่มไลน์สังคมวัฒนชีวาได้ เรายินดีตอบคำถามให้อาจารย์ดูแลกลุ่มนี้เองอยู่นะคะ